ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับก็หายไป2วันเนาะ ก็ไม่ได้มาตอบเนาะพอดีก็มีเพื่อนๆถามมาหลายหลายคนอยู่เนาะ วันนี้ก็มาตอบให้เนาะเมื่อวานก็ ไปธุระมา กลับมาเย็นเลยก็เลยไม่ได้มาตอบเนาะ วันนี้ก็ออกมาตีปลาบรรยากาศดีเหมือนเดิม โอเค ก็มีเพื่อนคนนึง จำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าคอมเมนต์มาแล้วผมไม่ตอบเนาะ รอบนี้ก็เลยปริ้นออกมาเลย จะได้ไม่หลงนะครับว่าคนไหนถามมาบ้าง ไหนเนาะ ไม่รู้ว่า ติดมาด้วยหรือเปล่า อ้าวโอเคไม่เป็นไร วันนี้ก็มาตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ เอาท่านแรกเลยเนาะ เอาจากข้างบนลงล่างดีกว่าล่าสุด เนาะ อันนี้ผมปริ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทีแรกว่าจะมาทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันไม่ได้ทำเนาะก็เลยเอา เฉพาะที่ว่าผมปริ้นมาเมื่อวานเนาะส่วนวันนี้ก็ไม่น่าจะมีนะคำถาม โอเคท่านแรกนะครับ คุณเสกสรรนะครับ คอมเมนต์ว่าทำไมเขาไม่เล่นเบอร์3กัน อันนี้เขาเล่นนะครับจริงๆเขาเล่นอยู่นะครับแต่ว่ามันน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นเบอร์2เนาะ ในคลิปนั้นก็อธิบายไปแล้วด้วยนะ แล้วก็ ท่านที่2นะครับคุณสุนทรนะครับ ลำเกลียวเบอร์2ยาวสุดกี่เซนนะครับ ลำเกลียวเบอร์2ของประเทศไทยนะครับเท่าที่เจอยาวสุดก็คือ24นิ้ว ก็ประมาณ61เซนนะครับ61เซน นิดๆน่าจะ61 11เซนพอดีนะครับ เท่าที่เจอนะ แต่มันก็เป็นบางค่ายนะครับบางค่ายเขาก็ทำมาแค่23นิ้วก็มีนะครับ แต่ที่ส่วนมากเลยที่ยาวสุดของไทยจริงๆเลยก็คือ24นิ้วนะครับก็คือ61เซนนะครับสำหรับที่ถามมา ว่าลำเกลียว เบอร์2ยาวสุดกี่เซนโอเคเนาะ แล้วก็ใครอีก อันนี้อ่านชื่อไม่ออกนะครับ ลม400เล่นลูกเบอร์2ได้ไหมและลูกแบบไหนถึงจะเหมาะ ผมเป็นคนลาวครับ อันนี้ลม400เล่นลูกเบอร์2ได้ไหมเล่นได้นะครับเพราะตอนใหม่ๆผมก็ ใช้คอมแอร์อัดก็อัดอยู่ประมาณ 400-500 นะครับมันก็ยิงได้นะครับ ลูกที่ใช้ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นซูเปอร์ฟิลนะครับลมผมอัดไปประมาณ500ระยะ 25-30 เมตรก็โอเคอยู่นะ3สำหรับลม400เบอร์2ลูกซุปเปอร์แหลมนะที่ผมใช้ ในตอนนั้นนะครับคลิปเก่าๆผมเคยลงไว้ผมไม่แน่ใจว่าผมลบไปยัง สรุปก็คือลม400เล่นได้นะครับหวังผลประมาณ 25-30 เมตรก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าจำนวนนัดมันก็จะน้อยลงตามนะครับ ถ้าลม400มันก็จะเป็นระบบยิงตรงเนาะ มันจะทำให้ตั้งกล้องยากนะครับเพราะแรงลมมันจะลดลงเร็วนะครับอย่าง400ถ้าเราทำค้อนหนักนะครับเราตีบึ้มลูกแรกมันอาจจะตรงเป้าที่เราตั้งไว้ทีแรกนะครับ พอยิงไปมันก็จะเริ่ม ไล่ไล่ไล่ลงนะครับตามแรงดันของในถังที่มันลดลงนะครับ ก็คือเหมาะไหมมันก็ถ้าเล่นเบอร์2ก็น่าจะเล่นแรงดันสูงกว่านี้สักนิดนึงนะครับแต่ถามว่าลม400เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับโอเค ลำ 6.3 6.3 มีลำเกลียวไหมครับ ที่ผมยังไม่ได้เอามานะครับลำเบอร์3นะครับ ก็มันถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำท่านที่เขาขายอยู่นะครับลำเบอร์3ผมก็พอรู้จักเนาะ โอเคครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย สูบมือ8มิลตอนนี้ใช้อยู่ยิงตาเปล่าครับยิงไป300นัดแล้วครับ ทำไมมันไม่แม่นครับสูบ12ที ยิง5นัดพลาด ยิงก็เป๋ครับเอียงซ้ายบ้าง เห็นลูกเอียงขวาบ้าง บางครั้งลูกก็ตกสูบ15ทีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้น่าจะเป็น8มิลเนาะ สูบมือ8มิล8มิลนะครับระยะหวังผลจริงๆเลยนะครับก็น่าจะประมาณ20เมตรนะครับ25เมตรนี่ผมว่ามันก็โดนมั่งไม่โดนมั่งนะครับ ที่จะเลยที่ว่าหวังได้เกือบทุกนัดเลยก็น่าจะอยู่ไม่เกิน15เมตรนะครับ ถ้า20เมตรนี่มันก็โดนมั่งไม่โดนมั่งนะมันก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนเนาะแต่เท่าที่ผมจับก็คือที่หวังผลแบบ ได้ตัวได้แน่ก็คือประมาณ15เมตรนะครับไม่เกิน พอ20 25 30เมตรมันก็โดนมั่งไม่โดนมั่งนะครับ ส่วนลูกออกซ้ายออกขวาทั้งที่ สูบ15 15 15 ครั้งเนาะในนี้เขาบอกว่าสูบ15 ครั้งเหมือนกันนะเหมือนกันทุกครั้ง อันนี้มันก็บอกยากนะครับถ้าจากประสบการณ์ของผมผมก็ว่าน่าจะต้องเช็คลำก่อนนะครับว่ามันสึกไหมมันหลวมไหมเพราะว่า ถ้ามันใช้ไปนานๆมันก็หลวมนะครับ บางคนก็เอา ลำมิเนียมนะครับ มายิงลูกเหล็ก ช่วงแรกๆมันก็แม่นนะครับถ้ายิงไปสักพักมันก็ไม่แม่นนะครับเท่าที่เจอเนาะ เพราะอะไรมันถึงไม่แม่นเพราะว่าลูกเหล็กมันแข็งกว่าลำมิเนียมที่เราใช้นะครับเวลาเรายิงไปเรื่อยๆมันก็กินลำนะครับมันก็ทำให้เป๋ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ออกซ้ายออกขวาบ้างนี่ก็น่าจะต้องเช็คลำนะครับเพราะในนี้เขาไม่ได้บอกด้วยนะว่ามันเป็นลำเหล็กหรือว่าเป็นลำมิเนียมนะ อันนี้ก็แนะนำเท่าที่ผมมีประสบการณ์ผ่านมานะครับอาจจะผิดจะถูกบ้างก็ ต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเค ผมอยากได้ชุดยิงครบถ้วน ไม่มีพานท้ายราคาเท่าไหร่มีงบน้อยครับ ชุดยิงผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่มีพร้อมยิงนะครับผมขายแค่เป็นชิ้นส่วนเป็นอะไร ต่างๆนะครับ ถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่เท่าที่เจอก็ถ้าสวยๆหน่อยมันก็หลัก 7-8 พันขึ้นนะครับ ถ้าเป็นงานบ้านๆก็ 2-3 พัน 3,000 ก็ไม่น่าจะมีเนาะน่าจะ โอ้มันมีของท่านหนึ่งทำอยู่เนาะน่าจะเป็น 3,500 ถ้าเป็นงานบ้านๆนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ช่วงนี้น่าจะหยุดกันหมดเนาะโอเคเรื่องชุดยิง ที่ผมไม่มีนะครับ โอเค วิธีแก้ เล็กปรับในไหลไหมครับ เล็กปรับในนะครับ เมื่อก่อนนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรเล็กของเพนบอลนะครับแหวนมันจะบาง เวลาเราอัดลมทิ้งไว้มันจะไหลนะครับ มันเมื่อก่อนที่เขาเอานำเข้ามาขายกันในประเทศไทยมันเป็นของเพนบอลเนาะ มันก็ไม่ได้รับแรงดันสูงๆเหมือนกับ PCP นะครับมันก็ เอามาใช้มันก็ไหลนะครับตอนหลังเขาก็พัฒนามารู้สึกจะมีทั้งหมด8รุ่นนะครับของเล็กปรับใน อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะแต่เท่าที่ผ่านตามาก็คือรู้สึกว่าจะมี8รุ่นนะครับ ตัวถูกสุดเลยมันก็จะอยู่550ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นแหวนบางนะครับแล้วก็จะไหลนะครับ แล้วมันมีตอนหลังเขาทำเป็นแหวนสแตนเลสแหวนหนานะครับตัวนี้เหมาะกับ PCP นะครับมันจะไม่ไหลนะครับ วิธีแก้ไม่ให้มันไหลนี่มันก็ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นของมันที่ว่าเขาทำมา แหวนบางแหวน หนา ถ้าจะให้แก้จริงๆก็ถ้าให้ผมแนะนำก็ผมก็ว่าหาแหวนที่มันหนามาใส่ดีกว่านะครับมันก็น่าจะหายไหลเนาะ เท่าที่ผมใช้ที่แรกๆเลยผมก็ใช้รุ่นแหวนบางนะครับใช้ได้ประมาณ3เดือน ทีแรกผมตั้งไว้ 1,800 นะครับตอนหลังลมมันเหลืออยู่ 1,500 ผมมาถอดดู แหวนข้างในมันแตกไป3วงนะครับผมก็ซื้อมาเปลี่ยนมันก็ใช้ได้เหมือนเดิม แล้วมันก็ไม่ไหลนะครับมันก็นิ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เนาะอันนี้เอาจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมเคยเจอเนาะเอามาแบ่งปันกัน โอเคเนาะก็น่าจะหมดแล้ว สำหรับ อ้าวนี่มีคนนึงครับ สอบถามหน่อยครับถ้าคว้านรังเพลิงกับเยื้อง กับเกลียวลำกล้องจะมีผลกับกลุ่มกระสุนหรือเปล่าครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเนาะก็คือ ขวานรังเพลิงเยื้อง กับลำกล้อง กับเกลียวลำกล้องจะมีผลต่อกลุ่มกระสุนหรือเปล่า ขวานรังเพลิงเยื้องอันนี้ไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าขวานลำกล้องนี่ เมื่อก่อนนี้ตอนที่เขาขายลำทองเหลืองใหม่ๆมันจะไม่คว้านมาให้นะครับเพราะเวลาเราซื้อมาเราก็จะ ต้องกลับไปถามคนซื้อว่าอันไหนทางเข้าอันไหนทางออกนะครับแต่ว่าตอนหลังนี้รู้สึกเขาจะ พัฒนาการทุกค่ายแล้วนะครับก็คือเขาจะคว้านตรงทางเข้าไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นขวานลำเกลียวมีผลต่อกลุ่มกระสุนไหมไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับเพราะว่าตอนหลังนี้มันน่าจะขวานกันทุกค่ายนะครับเพราะว่ามันจะได้สังเกตง่ายว่าอันนี้ทางเข้าไอ้ที่ขวานไว้ทางเข้าไอ้ที่ไม่ขวานไว้คือทางออกนะครับ สำหรับลำเกลียวเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ พี่มีลำเบอร์2ขายไหมอันนี้ก็ทักมานะครับ ID ผมทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับบางคน หาวิธีติดต่อไม่เจอนะครับ ก็ดูรู้สึกว่าจะอยู่ด้านขวานะครับมันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆก็จิ้มเข้าไปนะครับ ผมก็จะทิ้ง ID Line ไว้ทุกคลิป ถ้าอยากรู้ว่าตัวจริงไหมก็ย้อนกลับไปดูในคลิปแรกๆเลยนะครับถ้าเป็น ID เดียวกันก็ตัวจริงนะครับเพราะว่าผมใช้ ID เดียวนะครับไม่เคยเปลี่ยนเนาะ โอเควันนี้ก็น่าจะหมดเนาะก็ปริ้นมาเท่านี้เลย3หน้าเลย มันตัวเล็กเนาะก็อ่านไม่ค่อยชัด สงสัยก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้ ถ้าผมไม่รู้ก็จะพยายามหาข้อมูลมาตอบให้นะครับ แล้วก็มีเนาะเรื่องถามเรื่องเล็กปรับนอก มันแก้ยังไงเขาบอกว่าลมรั่วมันแก้ยังไงเขาอยากให้ผมทำคลิปให้ดูก็คือเดี๋ยวผมขอไปหาความรู้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผม ได้ความรู้ที่ว่ามันชัวร์มันแน่นอนก็จะมาทำคลิปอธิบายอีกทีนะครับ โอเค เล็กปรับในถ้ามันรั่วนะครับคลิปเก่าๆผมก็เคยทำไว้เนาะ มันรั่วตามรูหกเหลี่ยมนะครับตัวนั้นก็ให้เปลี่ยนโอลิงหายนะครับไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับเปลี่ยนเช็คโอลิง ถ้าไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตัวไหนชุดซ่อมมันมีขายเปลี่ยนมาทุกตัวเลย แต่ถ้าใครขยันสูบหน่อยก็ไล่เปลี่ยนเอาทีละตัวนะครับมันไม่ขาดก็จริงแต่ว่ามันต้องมีรอยสักอย่างนะครับมันลมมันถึงได้ซึมออกมาตรงน็อตหกเหลี่ยมได้นะครับ เท่าที่เจอเนาะผมก็เคยเจอเมื่อก่อนนี้ผมรั่วตรงหกเหลี่ยมผมเอาเทปพันเกลียวพันเอาครับแล้วก็ อัดเข้าไปมันก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะครับ มันก็ซึมอีกเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยน O-ring นะครับ เปลี่ยน O-ring มันก็จะหายเลยสำหรับลมที่ซึมที่เล็กนะครับ โอเคครับ สงสัยก็สอบถามกันมาได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ไปแล้วครับ ตีเหยื่อปลอมต่อ อันนี้ยัง5 โมงเย็นอยู่เลย ช่วงนี้เข้าในเมืองก็อันตรายนะครับ ไวรัส ช่วงนี้ก็เข้าป่าดีกว่า ไวรัสไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ จะเป็นโรคจิตซะก่อนจะเป็นไวรัสนะครับ ช่วงนี้ โอเค ไปแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ